มมติถ้าเกิดว่าเราขับเครื่องบินไปใช่ไหมครับ แล้วเชื้อเพลิงมันหมด มันไม่พอสำหรับการที่เราจะกลับไปที่จุดเริ่มต้น เราก็ต้องไปต่อให้สุดจริงไหมครับ มันก็เหมือนกับชีวิตคนเราอะ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้มีจุดที่ เราสามารถจะกลับไปแก้ไขเรื่องผิดพลาดกันก่อนได้ สมมุติถ้าเกิดว่าเราขับเครื่องบินไปใช่ไหมครับ แล้วเชื้อเพลิงมันหมด มันไม่พอสำหรับการที่เราจะกลับไปที่จุดเริ่มต้น เราก็ต้องไปต่อให้สุดจริงไหมครับ มันก็เหมือนกับชีวิตคนเราอะ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้มีจุดที่ เราสามารถจะกลับไปแก้ไขเรื่องผิดพลาดกันก่อนได้ สมมุติถ้าเกิดว่าเราขับเครื่องบินไปใช่ไหมครับ แล้วเชื้อเพลิงมันหมด มันไม่พอสำหรับการที่เราจะกลับไปที่จุดเริ่มต้น เราก็ต้องไปต่อให้สุดจริงไหมครับ มันก็เหมือนกับชีวิตคนเราอะ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้มีจุดที่ เราสามารถจะกลับไปแก้ไขเรื่องผิด